โรงเรียนเตรียมพุทธศาสตร์ได้จัดกิจกรรมวันแม่ให้กับสามเณรโรงเรียนเตรียมพุทธศาสตร์ของศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ เมื่อวานนี้ณสภาธรรมทายาทพระราชภาวนาวิสุทธิ์ศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จจังหวัดปราจีนบุรี โดยทางโรงเรียนเตรียมพุทธศาสตร์ได้จัดกิจกรรมวันแม่แห่งชาติขึ้น ให้กับสามเณรโรงเรียนเตรียมพุทธศาสตร์ ครั้งนี้ได้รับความเมตตาจากพระมหาวันชัยพลคุโน ผู้อำนวยการโรงเรียนพุทธศาสตร์เป็นประธานสงฆ์ซึ่งกิจกรรมภายในงานสามเณรได้มอบพวงมะลิให้กับโยมแม่ เพื่อแสดงความเคารพนับถือแด่โยมแม่ ที่ท่านได้เลี้ยงดูเรามาเป็นอย่างดีตั้งแต่ตั้งครรภ์9 เดือน จนกระทั่งได้ลืมตาดูโลก และได้มาบวชศึกษาธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สร้างความปลื้มปิติประทับใจให้แก่สามเณรทุกรูป และโยมแม่ทุกท่านที่ได้เห็นสามเณรลูกชาย ตั้งใจบวชฝึกฝนอบรมตนเองเป็นอย่างดีและวันแม่แห่งชาติถือเป็นวันสำคัญที่ถูกกำหนดขึ้น เพื่อเป็นการระลึกถึงพระคุณของแม่ บุคคลที่สำคัญมากที่สุดในชีวิตมนุษย์ทุกคน เพราะแม่นั้นเป็นผู้ให้ชีวิต ผู้คอยดูแลคุ้มครองรักษา มอบความรักความอบอุ่น อุ้มชูบุตรไปสู่ความเจริญทั้งกาย ทั้งใจ เป็นผู้ร่วมทุกข์ในยามที่ลำบากเหนื่อยยาก เปรียบเสมือนร่มโพร่มไทรที่ปกป้องลูกให้ร่มเย็นเป็นสุข ดั่งพระในบ้านที่บุตรควรกราบไหว้บูชาสักการะทุกวันเวลา นอกจากนี้ภายในงานตัวแทนสามเณรได้กล่าวเปิดใจ เนื่องในกิจกรรมวันแม่แห่งชาติ ทั้งนี้ยังได้มีการกล่าวเปิดใจโยมแม่ของสามเณรที่มีต่อสามเณรและพิธีมอบรางวัลแด่สามเณรที่ชนะเลิศการแข่งขันสัปดาห์วิชาการแต่ละประเภท ซึ่งกิจกรรมในวันนี้ได้สร้างความปลื้มปิติประทับใจให้กับทุกท่าน
สามเณรรู้สึกปลื้มมากครับ ที่ พระอาจารย์ได้จัดพิธีมอบ พวงมะลิ ให้กับคุณแม่ แล้วก็สามเณรก็เป็นตัวแทนสามเณรได้พูดสุนทรพจน์ รู้สึกปลื้มมากที่ได้มองเห็น โยมแม่ของสามเณรทุกรูป และได้เห็นความปลื้มของสามเณรทุกรูป ที่ได้เจอโยมแม่ แล้วก็สามเณร ก็จะเป็นสามเณรที่ดีของโยมแม่ตลอดไปครับสามเณรได้เห็นโยมแม่ทำงานเหนื่อยทุกวันครับสามเณรไม่เคยลืมวันนั้นเลย โยมแม่ทำให้สามเณรมีอยู่มีกิน สามเณรได้ปลื้มมาก แล้วก็อยากจะตอบแทนคุณแม่โดยการบวชครับ วันแม่ไม่ได้มีแค่วันเดียวครับ แต่วันแม่มีทุกๆวัน เพราะฉะนั้นสามเณรจะทำดีทุกๆวันครับสามเณรก็อยากจะบอกว่าสามเณรรักโยมแม่นะครับ
ดิฉันเองเนี่ยมีความรู้สึกประทับใจปลื้มนะคะว่าเด็กๆที่มาถูกหล่อหลอมในบรรยากาศแบบนี้เนี่ยเขาได้ผลกำไรก็คือตัวเขาเองคือได้บุญได้ทดแทนบุญคุณให้กับพ่อแม่นะคะแล้วก็ที่สำคัญคือตัวสามเณรเองเนี่ยก็เป็นเด็กที่มีความรับผิดชอบนะคะแล้วก็รักบุญ แล้วก็อยู่ท่ามกลางกัลยาณมิตรนะคะก็สิ่งที่ได้รับก็คือลูกก็เปลี่ยน เปลี่ยนดีขึ้นดีขึ้นทุกๆวันมีความรับผิดชอบที่จะอยู่กับหมู่คณะ แล้วก็ทำงานเป็นทีมได้อย่างง่ายขึ้น ในฐานะที่เป็นแม่ กับลูกเณร นะคะก็อยากจะฝากว่าสิ่งที่เณรได้ทำทุกอย่างเนี่ยที่เป็นบุญทุกๆบุญเนี่ยโยมแม่มีความปลื้มแล้วก็กราบอนุโมทนาบุญกับสามเณร นะคะที่ได้ทำหน้าที่ทุกๆบุญแม้ว่าจะเป็นเล็กๆน้อยๆหรือว่ารวมๆเสร็จมันยิ่งใหญ่ได้เนี่ยจากการตัดสินใจของการบวชครั้งหนึ่งของชีวิตที่เณรเลือกเองออกแบบเองเนี่ยโยมแม่ปลื้มที่สุดเพราะว่ามันเป็นวิชาเลือกที่ลูกตัดสินใจ ที่จะออกแบบชีวิตค่ะ
ศูนย์อบรมเยาวชนนครปฐมได้จัดโครงการบวชอุบาสิกาแก้วรุ่นที่ 1 กว่า 100 คนค่ะ โดยทางศูนย์อบรมเยาวชนนครปฐมได้จัดโครงการบวชอุบาสิกาแก้วนครปฐมรุ่นที่ 1 จาก 4 อำเภอกว่า 100 คน บรรยากาศการอบรมเป็นไปด้วยความเรียบร้อยบุญบันเทิง ซึ่งทางอุบาสิกาแก้วทุกคนได้ฝึกอบรมพื้นฐานความดีสากล ผ่านฐานวัฒนธรรมชาวพุทธ เพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาทุกคนได้ร่วมกันทำทาน รักษาศีล เจริญภาวนา และร่วมประชุมเพื่อวางแผนงานการสร้างทีม เพื่อพิชิตเป้าบวชสามเณรล้านรูปให้สำเร็จ ซึ่งวันสุดท้ายได้มีการถวายใบปวารณาให้กับพระอาจารย์ และชมประมวลภาพความประทับใจ แบบพี่น้องนักสร้างบารมี แม้จะต่างวัยแต่หัวใจเดียวกัน โดยร่วมกันทำตามคอนเซปต์ที่ว่า 1 ตำบล 1 ผู้นำอุบาสิกาแก้ว 1 บ้านกัลยาณมิตร 1 ศูนย์บวชสามเณรล้านรูป และแต่ละอำเภอยังได้ปวารณาตามคนใหม่มาบวชอุบาสิกาแก้วในรุ่นต่อไปอีกด้วย โดยรุ่นที่ 2 จะจัดอบรมขึ้นระหว่างวันที่ 11-13 กันยายน พุทธศักราช 2558 ที่จะถึงนี้ค่ะ ศูนย์ปฏิบัติธรรมจังหวัดนครสวรรค์ได้จัดพิธีเปิดโครงการพัฒนาเยาวสตรีฉลาดรู้คู่คุณธรรม ภายใต้การดำเนินงานของกองทุนส่งเสริมการจัดสวัสดิการสังคมตามระบบการกระจายอำนาจส่วนภูมิภาคค่ะ ระหว่างวันที่ 6-15 สิงหาคม พุทธศักราช 2558 ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมจังหวัดนครสวรรค์ ได้จัดพิธีเปิดโครงการพัฒนาเยาวสตรี ฉลาดรู้คู่คุณธรรม ภายใต้การดำเนินงานของกองทุนส่งเสริมการจัดสวัสดิการสังคม ตามระบบการกระจายอำนาจส่วนภูมิภาค โดยมีพระอาจารย์บุญชนะปุญญชโนเป็นประธานสงฆ์ได้รับเกียรติจากคุณปริศนาเบญจาธิกุล พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นครสวรรค์ เป็นประธานเปิดโครงการสำหรับการจัดโครงการอบรมในครั้งนี้มีนักเรียนหญิงในเขตพื้นที่การศึกษาจังหวัดนครสวรรค์เข้าร่วมโครงการจำนวน 12 โรงเรียน 3 เขตการศึกษา 15 อำเภอ และบุคคลทั่วไปจำนวน 15 คน รวมผู้เข้ารับการอบรมในครั้งนี้กว่า 210 คน ทางด้านคุณปริศนาเบญจาธิกุลได้กล่าวว่า ปัจจุบันในสังคมโซเชียลมาแรง เด็กไม่มีภูมิคุ้มกัน ทำให้เยาวชนหลงผิดทั้งความรุนแรง การมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควร และปัญหายาเสพติด การเข้าค่ายครั้งนี้สามารถช่วยแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้อย่างแน่นอน และในช่วงระหว่างการอบรมจะนำหลักสูตรความดีสากล 5 ห้องชีวิตเนรมิตนิสัย และเรียนรู้เรื่องของการทำทาน รักษาศีล ปฏิบัติธรรม เรื่องกฎแห่งกรรม การสวดมนต์ทำวัดเช้าและเย็น ทั้งนี้น้องๆยังได้ลงฝึกภาคสนาม เพื่อให้ได้เรียนรู้เรื่องความอดทน ความเป็นระเบียบเรียบร้อย ฝึกความเป็นทีม เป็นการสร้างความรักสามัคคีให้เกิดขึ้นในหมู่คณะเป็นจำนวนมาก ศูนย์ปฏิบัติธรรมกาญจนบุรีจัดพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับคุณพ่อศูนย์คุณแม่หวยผ่องสวัสดิ์และวงญาติปีที่ 10 โดยมีคณะสงฆ์ 400 รูปในจังหวัดกาญจนบุรีเมตตามาเป็นเนื้อนาบุญค่ะ คณะศิษยานุศิษย์พระราชภาวนาจารย์รองเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายได้จัดกิจกรรมงานบุญพิธีสวดพระพุทธมนต์ถวายไทยธรรมถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานแด่คณะพระสังฆาธิการ 400 รูปเพื่อทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับคุณพ่อสุนคุณแม่หวยผ่องสวัสดิ์และวงญาติเป็นปีที่ 10 ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมกาญจนบุรีอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งเป็นสถานที่อันเป็นแดนเกิดของพระเดชพระคุณพระราชภาวนาจารย์ โดยภายในงานได้รับความเมตตาจากพระราชรัตนวิมลเจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานสงฆ์ และมีพระราชวิสุทธาภรณ์รองเจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานในการนำสวดพระพุทธมนต์กัลยาณมิตรสมบัติแต่งชาติประธานคณะกรรมการการจัดงานเป็นผู้แทนกล่าวรายงานอาจารย์สุวณีศรีโสภาจุดธูปเทียนหน้ารูปผู้วายชนคณะสงฆ์สวดพระพุทธมนต์และคณะเจ้าภาพทอดผ้าบังสุกุล นอกจากนี้ภายในงานได้มีการประกอบพิธีกล่าวคำถวายปัจจัย 4 พิธีกล่าวคำถวายไทยธรรม พิธีกล่าวคำถวายคิลานเภสัชและพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรดร.กฤษดา กัลยาณมิตรทัศนีจางใจมนเป็นประธานนำกล่าวทั้งนี้พระราชภาวนาจารย์ได้กล่าวขอบคุณพระมหาเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการทุกท่านที่เมตตาเดินทางมาเป็นเนื้อนาบุญพร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนที่ตั้งใจมาร่วมพิธีกรรมพร้อมทั้งได้มาเปิดร้านอาหารเลี้ยงพระภิกษุสามเณรและสาธุชนที่เดินทางมาร่วมงานบุญครั้งนี้อย่างสนุกสนานบุญบันเทิง
ตั้งจิตมาแต่ไกลนะคะ ตั้งใจมาจากบ้าน มาทำขนมที่บ้านหลวงพ่อทัตตะและมีความสุขมีปลื้มค่ะปลื้มบุญค่ะ ได้บุญเยอะเลยนะคะ สุขภาพร่างกายก็แข็งแรงนะคะ แล้วก็ดีใจค่ะสาธุชนที่นี่น่ารักมากค่ะ ขนมมาโป้งมาจากสองพี่น้องนะคะใครทานแล้วรวยนะคะ รวยทั้งปัจจัยรวยทั้งบุญนะคะ
ช่วงท้ายนี้นะคะเราจะไปรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกับกิจกรรมที่ศูนย์สาขาต่างประเทศกันค่ะ โดยในวันนี้นะคะจะไปกันที่วัดพระธรรมกายโจฮันเนสเบิร์กได้มีพิธีจุดโคมอาสาฬหประทีปเป็นพุทธบูชา และที่วัดพุทธนอตไรน์เวสต์ฟาเรนประเทศเยอรมนีได้จัดพิธีบูชาข้าวพระ ติดตามได้ใน World News ค่ะ
วัดพระธรรมกายโจฮันเนสเบิร์กได้จัดพิธีจุดโคมอาสาฬหาประทีปภายในงานเริ่มด้วยพิธีตักบาตรพระ โดยมีท่านอุปทูตสุรศักดิ์สุภารัตน์เป็นประธานฆราวาสจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย นายวรเดชวีระเวคินเอกอัครราชทูตไทยณกรุงพิทอเรีย ประเทศแอฟริกาใต้นำกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะกัลยาณมิตรมุกลดาป้องชัย และกัลยาณมิตรวัสมนวัฒนวโรดมนำกล่าวคำถวายภัตตาหาร ก่อนที่คณะเจ้าภาพจะได้ร่วมกันถวายพระป่าสามัคคีและตักบาตรแด่คณะสงฆ์ ส่วนภาคบ่ายเริ่มต้นด้วยการสวดมนต์ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ก่อนที่จะได้รับฟังพระธรรมเทศนาเรื่องความสำคัญของวันอาสาฬหบูชา จากนั้นกัลยาณมิตรเขมิกาแสงชาและคณะเป็นประธานเอกจุดโคมประทีปส่งต่อให้แก่เจ้าภาพและผู้นำบุญเดินเวียนประทักษิณและกล่าวคำอธิษฐานจิต ซึ่งพิธีกรรมทุกขั้นตอนเป็นไปด้วยความประทับใจทำให้ประธานฝ่ายฆราวาสเจ้าภาพรวมถึงสาธุชนทั้งชาวไทยและชาวท้องถิ่นเมืองโจฮันเนสเบิร์กที่มาร่วมงานต่างปลื้มปิติในบุญกันทุกคน นอกจากนี้เมื่อวันอาทิตย์ต้นเดือนที่ผ่านมาวัดพระธรรมกายโจฮันเนสเบิร์กก็ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระพร้อมทั้งร่วมงานวันสมาธิโลกพิธีถวายไทยธรรม 3,000 กว่าวัดและพิธีมุทิตาปริญญาธรรม 9 ประโยคพร้อมกับศูนย์กลางพิธีณวัดพระธรรมกายประเทศไทยผ่านสัญญาณถ่ายทอดสดช่อง DMC ด้านวัดพุทธนอร์ทไรน์เวสต์ฟาเลนประเทศเยอรมนีได้จัดพิธีบูชาข้าวพระ ภายในงานสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านได้ร่วมกันถวายกองทุนดอกไม้เพื่อบูชาแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและนั่งสมาธิก่อนที่พระอาจารย์จะได้เล่าธรรมะอานิสงส์ของการถวายเทียนพรรษาเพื่อให้ผู้มีบุญได้เป็นข้อคิดและได้นำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันนอกจากนี้ภายในงานคณะเจ้าภาพยังได้ประกอบพิธีดังต่อไปนี้คือพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานพิธีถวายกองทุนดอกไม้พิธีถวายกองทุนยานพาหนะพิธีถวายกองทุนบูชาข้าวพระพิธีทอดผ้าป่าสร้างวัด จากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมและตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์ ในโอกาสนี้พระอาจารย์ได้มอบพระของขวัญสำหรับท่านเจ้าภาพงานบุญที่ผ่านมาพร้อมทั้งได้แจ้งข่าวงานบุญวันธรรมชัยซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 27 สิงหาคมนี้
และทั้งหมดนี้คือข้อมูลข่าวสารที่เรานำมาฝากทุกท่านในวันนี้นะคะ และเนื่องจากใกล้จะถึงวันแม่แห่งชาติกันแล้วนะคะ ทาง DMC News จึงได้มีบทสัมภาษณ์พิเศษของลูกที่ได้ตรึกระลึกนึกถึงพระคุณอันไม่มีประมาณของคุณแม่ ผู้เลี้ยงดูให้ความอบอุ่น จนลูกได้เติบใหญ่เป็นคนเก่งและดีในสังคมค่ะ แล้วกลับมาติดตาม DMC News ได้ใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
อันพระคุณแม่นับคณา เกินกว่า อยากหา ไหน พระสุธาที่กว้างไกล
ครับ เนื่องในโอกาสวันแม่นะครับช่วงนี้ก็ผมก็รู้สึก
ยัง ไม่ เท่าแม่
ระลึกถึงคุณแม่นะครับ
นี
คุณแม่ผม้ก็จากไปก็เกือบจะ10ปีแล้วนะครับ
รวมแผ่นฟ้า
ผมยอมรับได้ว่าทุกวันนี้ที่ผม
มหานาท
มาได้ทุกวันีนี้ก็เพราะคุณแม่ผมมีส่วนมีบทบาทในการส้ร้างผมขึ้นมานะครับ
รักคุณ แม่นี มากเสียยิ่งกว่า
แล้วก็ท่านก็ ได้พยายามเลี้ยงดูอบรมผมมาเป็นอย่างดีรวมทั้ง
ยามแม่ อุ้มท้อง แสนท
ได้มอบสมบัติทรัพย์สมบัติอะไรเพื่อที่ให้พวกผมไม่ลำบากนะครับก็ทุกวันนี้ก็เวลาทำบุญหรืออะไรก็จะ
รมา เมื่อลูกเกิดมา แม่นั้นยินด
อุทิศส่วนกุศลให้กับท่าน ท่านเป็นผู้ริเริ่มสร้างสมบัติให้พวกผมได้มีทำบุญ
ี
แล้วก็ ระลึก เข้าใจในพุทธศาสนามากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ระลึกถึงคุณแม่ครับ ก็ขอส่วนบุญกุศลที่ผมได้ร่วมกันทำในวันนี้ก็อุทิศถึงคุณแม่สุภาอนุกูลด้วยครับ
ครับก็แม่นะครับแม่ก็เป็นผู้ให้ทุกสิ่งนะครับนะแก่ลูกนะครับก็เป็นพระ
ท่านเลี้ยงเรามาช่วยชุบชีวิต
อรหันต์ในบ้านนะครับนะความปลื้มปิติของผมก็คือ ปลื้มปิติทุกครั้งนะครับที่ได้มาวัดนะครับมาทำบุญร่วมกับแม่นะครับแล้วก็เห็นรอยยิ้มของแม่นะครับแล้วก็แม่ก็
เลือดในอกนั้น กลั่นจน ล้นกร
คือี รักเราครับอวยพรให้เรานะครับก่อนเราไปทำงานทุก้เช้านะครับให้เราสำเร็จให้เรารวยรวยรวยนะครับและแม่ก็เป็นคนชอบทำบุญนะครับเป็นตัวอย่างให้ดีกับลูกเลยนะครับนะ
น้ำนมแม่ นี มีค่านับอนันต์ ผู้คนหมื่นแส น
บุญคุณ
ทั่วแดน
ทุกบุญนะครับที่เราจะทำมานะครับก็ขอมอบให้แด่คุณแม่นะครับของเรานะครับนะฮะก็ขอให้แม่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับแล้วก็ให้แม่ได้บุญกุศลเยอะๆนะครับนะฮะก็อยากจะบอกว่ารักแม่ที่สุดในโลกเลยนะครับ
นับล้าน แต่ว่าแม่นั้น เห็น มีอยู่แค่คนเดียวผู้คนหมื่นแส น ทั่วแดน นับล้าน แต่ว่าแม่นั้น เห็นมีอยู่แค่คนเดียว